สวัสดีค่ะ ช่องคุณยาย คลิปนี้คุณยายมาถ่ายคลิป ต้นเบบีของคุณยายนะคะ ที่คุณยายผ่าหัวน้องเอง นี่ต้นนี้บอนเหลือง กับลูกไม้ไอ้กับ บอนป้ายหน้าชมพูหวานๆนะคะนี่คุณยาย ใส่น้องเป็นสองต้นเลยนะคะเนี่ยดูหน้าน้องสวยมาก อากาศร้อนมากนะคะ คุณยายมาเปิด กระป๋องให้ดูลูกไม้ไอ้ บอนสี ที่คุณยายผ่าอันนี้ก็เมืองเกาะเกร็ด คู่กับอะไรไม่รู้เนี่ยด่างๆหรือว่าริมขอบฟ้าริมขอบฟ้า ทำไมน้องป้ายขาวๆแบบนี้ปกติริมขอบฟ้าน้องจะแดงๆอันนี้เป็นป้ายขาว ต้นนี้ก็เก้าทับหน้าสวยมากดู หน้าด่าง แดงด่างเหลือง แล้วนี่ก็ หน้าสวย นี่ที่คุณยายผ่า อบน้องไว้ให้โตๆอันนี้ก็ดูฮาร์ปสามใบเลยเนี่ย ขาว ขาวเขียวฮาร์ปสามใบเลยมีสามใบก็ฮาร์ปสามใบเลย อากาศร้อนมากนี่คุณยายมาเปิดดู แล้วน้องจะใบไหม้ ช่วงนี้คุณยายยังไม่ได้แบ่งปันนะคะไปรษณีย์บ้านคุณยาย เขาแจ้งมา ช่วงนี้งดรับ ส่ง ต้นไม้พวกผักผลไม้ของสด ไปรษณีย์รับงดเพราะว่าเดี๋ยวจะค้างหลายวันเดี๋ยวของจะเสีย ไปรษณีย์แจ้งมาช่วงนี้ไม่รับส่งต้นไม้ไม่รับส่งผลไม้รากไม้ เทศกาลสงกรานต์ นี่นะคะนี่ เมืองนครชุม แต่พอดีช่วงนี้คุณยายก็ยังไม่มีบอนสีแบ่งปัน <laughs> ยังไม่มีท่านผู้ชมช่วยเอฟ คุณยายก็เลี้ยงน้องเป็น อบไว้ ให้น้องสวยงามก่อนอันนี้ก็เก้าทับนี่ นี่อากาศร้อนมาก นี่นะคะ ต้นนี้ก็หลวงตามเมือง วันนี้คุณยายมาถ่ายชมนะคะวันนี้วันจันทร์ เดี๋ยวไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะคะ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคะมีความสุขกับการเล่นน้ำสงกรานต์นะคะเพราะอากาศร้อนมาก ปีนี้คุณยายว่าคนต้องเล่นน้ำสงกรานต์เยอะมากเพราะว่าอากาศร้อน แต่ระวังนะคะลูก ท่านผู้ชมท่านไหน เอฟ ซี ท่านไหนมีลูกหลานเล็กๆนะคะอย่าปล่อยออกไปเล่นสงกรานต์ลำพังนะคะอันตรายมาก รถลาก็เยอะวิ่งไวกันด้วย นี่นะคะ นี่ก็อุสามณี นี่ แล้วมากระป๋องนี้ นี่นะคะ ลูกไม้ ลูกไม้หน้าสวยของคุณยายหลงมาอยู่ในกระป๋องนี้ ดูหน้าน้องสวยมาก นี่นะคะ ลูกหมาอยู่ในไซส์กระถางหกแล้วนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วคุณยายก็มีเลกาซี่ด้วยนะคะ เดี๋ยว คลิปไหนที่คุณยายลงแบ่งปันเนี่ยคุณยายจะเอามาแบ่งปันนะคะ เลกาซี่ แต่ต้นนี้คุณยายเอฟเข้ามานะคะ เลกาซี่ เดี๋ยวคุณยายไป up size กระถางหกก่อนน้องจะได้โตไว แต่ตอนนี้ดิน ใบก้ามปูคุณยายหมดแล้วด้วย แล้วก็ต้นนี้ก็ แม่ฟ้าหลวงเห็นไหมเนี่ย ใบเสียเลย น้ำหยดใส่ แล้วก็ต้นนี้ นี่ ต้นนี้ก็หลวงตาเมือง สวยมาก แต่อยู่ในกระถางสี่อยู่เลย คุณยายยังไม่ได้อัพไซส์ให้น้องเลย ต้นนี้ก็อมร ด่างเยอะไปก็ ช้ำน้ำ โตช้า นี่คุณยายอยากให้ชม ที่คุณยายผ่าเองต้นเนี้ย คุณยายไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะ แต่หน้าน้องสวยมาก เนี่ย ชมพู ชมพูแล้วป้ายเขียว จะว่าอสงไขยก็ไม่น่าจะใช่นะคะเนี่ย เพราะเม็ดสีเขาจะไม่เหมือนนะ ทรงใบก็ไม่เหมือนเนี่ย อันนี้ทรงใบแบบ เนี่ย จะว่าเป็นลูกอสงไขยก็ไม่น่าจะใช่ เพราะอสงไขยเขา ไอ ตรงนี้เขาจะกว้าง แต่อันนี้ใบเขาจะชิดเลยเนี่ย เนี่ย ทรงใบเขาจะชิด ทรงใบไม่เหมือนกัน อสงไขยเขาจะเนี่ย หูใบเขาจะกว้าง อันนี้หูใบเขาจะชิด เดี๋ยวคุณยายรอลุ้นตอนโต แต่หน้าน้องสวยมากเนี่ย ต้นเนี้ย ชมพูแล้วก็ป้ายเขียว นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าคุณยายมาแบ่งปันลูกค้าท่านไหนสนใจ ช่วยอุดหนุนคุณยายด้วยนะคะ ตอนนี้ราคาบอนสี จับต้องได้นะคะ ราคาเบาๆมาก แต่ ก็มีบางต้น ที่แบบว่าน้องยังราคาแรงถ้าเป็นบอนตัวใหม่ๆนะคะ นี่ดูหน้าเมืองนนท์เอ้ย ดู ใบสวยแต่น้อง ปิ่นมณีคุณยายก็เอามานอกตู้ให้เขาสร้างหัวนี่นะคะ ปิ่นมณี นี่ ตงไข่ ธาตุบางแก้วหน้าม่วง เดี๋ยวคุณยายให้ดู บอนที่คุณยายผ่าหัว ผ่าหัวน้องมี มีเก้าแต้มมีเหนือดวง แล้วก็ แล้วก็เอ่อ ดาราแผง แล้วก็เศรษฐีปิชวด แล้วก็ดาลิเอย เกอิชา นี่นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น ดาราแผง เนี่ย ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นเกอิชา ตัวนี้เก้าแต้ม ตัวนี้น่าจะปีชวด นี่นะคะ แล้วก็มีเหนือดวงเนี่ย ขึ้นมาหลายใบนะ แต่น้องไม่ป้ายอ่ะ ตัวนี้เป็นแยกเอาคุณยายผ่าเอาเขี้ยวเข้ามาด้วยซ้ำนะเนี่ย เหนือดวงเนี่ยสามต้นเนี่ย มันเป็นเขี้ยวเล็กๆ คุณยายก็ ผ่าเอามาปลูก แต่น้องยังไม่ป้ายแดงมาเลย แต่ต้นนี้น้องก็ด่างสวยอยู่ นี่นะคะ คุณยายเห็นเขาเอาอะไร หินเพอร์ไลท์ หินเพอร์ไลท์ เพาะ ชิ้นผ่าแต่ของคุณยายเป็น ขุยมะพร้าวอ่ะ มันมีโอกาสเน่าเยอะ เนี่ย คุณยายเห็นเขาเอาเพอร์ไลท์ หินเพอร์ไลท์ปลูกอ่ะ งอกดีด้วยแล้ว แล้วเน่าน้อยมาก เดี๋ยวคุณยายต้องหาหินเพอร์ไลท์มาปลูก ไม่เอาขุยมะพร้าวละ แต่ขุยมะพร้าวน้องก็งอกดีอยู่นะคะ แต่ว่าโอกาสเน่าเยอะมากเนี่ยดู ตัวนี้ก็เจ้าลิงน้อยก็ป้ายสวย นี่นะคะ คุณยายยังไม่มีเวลา เอาน้องไปใส่กระป๋องแยกเลยเพราะว่า ต้องอยู่กับหลานสาวตลอดเลยหลานสาว ปิดเทอมแต่พอดี วันนี้พ่อแม่เขาหยุดเขาก็เลยพาลูกเขาไปเที่ยว คุณยายก็เลย ได้แอบมา ถ่ายคลิปบอนสีให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ของคุณยายชมนะคะ นี่นะคะ บอนสี รอน่ะ ไปรษณีย์เปิด แล้วก็ หลานเปิดเทอมน่าจะเดือนหน้าเนี่ย พฤษภานี้ก็น่าจะเปิดเทอมละ นี่นะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนนะคะ มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ